สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาการงานอาชีพกับครูก้อยนะคะ ความรู้ที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการจำแนกประเภทของพืช พืชที่อยู่รอบตัวเรามีจำนวนมาก เราควรรู้จักประเภทของพืช โดยแบ่งออกเป็น ไม้ผล ไม้ผลคือพืชที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเป็นส่วนใหญ่ ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตทุกปีตามฤดูกาล ชอบขึ้นที่ดินอุดมสมบูรณ์และมีความชื้นพอเพียง เรามาดูตัวอย่างไม้ผลกันนะคะ กล้วย ส้ม มะม่วง มะละกอ ลำไย เงาะ ทุเรียน องุ่น พืชประเภทต่อมานะคะก็คือผักสวนครัว ผักสวนครัวคือพืชที่มีอายุสั้นและนำส่วนของดอก ผล หรือหัวมารับประทานเป็นอาหาร ตัวอย่างเช่น ผักกาดขาว คะน้า กะหล่ำปลี มะเขือเทศ แครอท กะหล่ำดอก ผักกาดหอม พืชประเภทต่อมาก็คือ ไม้ดอก ไม้ดอกคือพืชที่ปลูกเพื่อประดับตกแต่ง ความงามอยู่ที่ลักษณะของดอก สี อาจมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ได้ ตัวอย่างเช่น กุหลาบ ดอกบัว มะลิ กล้วยไม้ ดาวเรือง ดาวกระจาย ชวนชม บานชื่น พืชประเภทสุดท้ายนะคะก็คือ ไม้ประดับ ไม้ประดับคือพืชที่มีใบและลำต้นสวยงาม ตัวอย่างเช่น ว่าน พลูด่าง โกสน บอนสี ตะบองเพชร
君の
เรามาดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานการจำแนกประเภทของพืช
もう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの
คำสั่งให้นักเรียนจำแนกประเภทของพืชให้ถูกต้อง
影が揺れる街角。何年だっても言えない。
วันนี้นะคะก็จบการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพ เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ。